สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาสำรวจตลาดบอนสีค่ะ ที่ตลาดฟ้าใสนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ร้านแรกนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามาชมร้านของพี่ยักษ์นะคะสวนทศกัณฐ์นะคะ เป็นร้านบอนสีนะคะ ที่มีทั้งบอนสีที่เป็นบอนสีทั่วไปนะคะ แล้วก็บอนสีสำหรับสายสะสมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าพี่ยักษ์มีอะไรบ้างนะคะ ร้านแรกเลยนะคะก็จะเป็นร้านของพี่ยักษ์ค่ะสวนทศกัณฐ์นะคะ เป็นร้านบอนสีนะคะที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ที่ตลาดฟ้าใส ค่ะพี่ยักษ์ก็มีตั้งแต่บอนบ้านๆนะคะ พวกอิเหนานะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ ทั่วไปบอนสีใต้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็บอนในสายสะสมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายชนนะคะ นางไหมฮกหลงง้าวกวนอูนะคะ สีบุรีรัมย์มีหลายตัวมากเลยค่ะตาลาแม่กุสุมาคือมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าพี่ยักษ์นะคะไม่สะดวกส่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะเอ่อต้องมาแวะมาพูดคุยนะคะ เลือกหากับพี่ยักษ์ได้เลยนะคะ ที่ตลาดฟ้าใสนะคะ นครราชสีมานะคะ เพราะว่าการขนส่งนะคะ บางทีมันเป็นต้นใหญ่เนาะก็อาจจะมีความเสียหายได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาเลือกซื้อกันที่ร้านจะดีกว่าค่ะ ได้มาเจอแล้วก็พูดคุยกับพี่ยักษ์ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเออเรา น่าจะเหมาะกับตัวไหนดี ตัวไหนเลี้ยงยาก ตัวไหนเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วแต่ละตัวเขามีความแตกต่างยังไงนะคะ ให้พี่ยักษ์ได้อธิบายจะดีกว่านะคะ สำหรับที่ร้านพี่ยักษ์นะคะ ก็จะมีทั้งบอนทั่วไปนะคะ แล้วก็บอนสำหรับสายสะสมนะคะ หลายๆตัวเลยพี่ยักษ์ไม่ได้ขายนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พี่ยักษ์เออเก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็รอในการขยายพันธุ์นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ โรงอบบอนนะคะโรงเลี้ยงบอนนะคะ ที่พี่ยักษ์นะคะเพิ่งได้ทำมาเพิ่มอีกหนึ่งตู้นะคะ เราก็เลยได้เห็นว่าอุปกรณ์ของพี่ยักษ์มีอะไรบ้างนะคะ รูปทรงประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะมาเจาะลึกอีกรอบนะคะ ในการทำโรงเรือน ดี ไอ วาย ในการเลี้ยงบอนสีนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ เริ่มมีบอนเยอะแล้วนะคะ แล้วอยากเลี้ยงในตู้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำแบบไหนบ้าง ค่ะอีกร้านหนึ่งนะคะก็คือร้านธนัญญานะคะ เป็นร้านร้านในโซนด้านหลังนะคะ ของร้านทศกัณฐ์นะคะอ่าที่ร้านนี้นะคะก็จะมีในส่วนของโซนหนึ่งนะคะที่เป็นโซนบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าบอนพวกโคโลคาเซียนะคะ ก็มีนะคะทั้ง Black Magic นะคะ พวก Coral ก็มีนะคะเนี่ยค่ะ Coral นี่คือหน้าเขาจะดูมันๆวาวๆหน่อยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเลมอนค่ะอ่านอกจากจะมีบอนโคโลคาเซียแล้วก็ยังมีบอนสีที่เป็น caladium นะคะอ่ามาดู caladium กันต่อนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเพชรพันล้านค่ะ นี่เลย บางตัวก็ขายนะคะ บางตัวก็ไม่ได้ขายเก็บเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เก็บเป็นแม่พันธุ์เอ่อที่ร้านธนัญญาก็จะเขียนไว้ค่ะว่าตัวไหนเป็นแม่พันธุ์นะคะ ตัวไหนที่เขาขายเขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็เขียนเอ่อราคาไว้ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้คือม่วงมงคลนะคะ ถ้าเขากัดสีแล้วนะคะ เขาจะม่วงเข้มได้มากกว่านี้อีกค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือสอพิญญาค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเนี่ยจะไปคล้ายกับหงเหินนะคะ แต่หงสุวรรณนะคะจะมีกระดูกนะคะที่เป็นออกสีแดงชมพูนะคะ แล้วหน้าใบก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้าหงเหินนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หงเหินเขาจะมีใบนะคะ พื้นใบที่เป็นออกสีเขียวนะคะ แล้วก็ดูที่กระดูกนะคะ กระดูกของหงเหินจะเป็นสีขาวค่ะ นี่เลย ต้นนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ หงเหิน สำหรับร้านธนัญญานะคะ ไม่มีขายออนไลน์นะคะ ต้องมาที่หน้าร้านอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ บอนสีของที่นี่นะคะ ก็มาได้เลยที่ตลาดฟ้าใสนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ก็จะได้รู้จักบอนสีมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ไฟก็พามาชมราคาตลาดณตอนนี้นะคะ เดือนกันยายนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ